สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้คุณครูและเด็กๆ ไม่ได้มาเจอกัน แต่ไม่เป็นไรค่ะวันนี้เด็กๆ อยากรู้จักคุณครูไหมเอ่ย ใครอยากรู้บ้าง ยกมือให้คุณครูดูหน่อยค่ะ
ค่ะ ในห้องเรียนของเรานะคะ ก็มีคุณครูอยู่ด้วยกัน 3 ท่านค่ะ คนที่ 1 ค่ะ
คุณครูชื่อคุณครูเกตกนกแข่งขัน หรือเด็กๆเรียกครูก้อยค่ะ
ค่ะ คนที่2นะคะ ครูบุ๋มสัมพันธ์โจมสนอค่ะ คนที่3ค่ะ
Hi everyone, I am Teacher Lynn. I will be your teacher and I will be teaching English and Math. Hope to see you soon!
ค่ะ คุณครูก็ได้แนะนำตัวไปแล้วนะคะ เอ๊ะ เด็กๆจำชื่อคุณครูได้ไหมเอ่ย คนที่1ชื่ออะไรคะ
ครูก้อยค่ะ เก่งมากๆเลย
ค่ะ คนที่2ชื่ออะไรคะ ครูบุ๋มค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ คนที่3ค่ะ
Teacher Lynn.
เด็กๆจ๋า เด็กๆเก่งมากเลยค่ะครูก้อย
เด็กๆรู้จักชื่อคุณครูไปแล้วใช่ไหมคะ คุณครูเองก็อยากรู้จักเด็กๆเหมือนกัน รบกวนคุณพ่อคุณแม่ช่วยเด็กๆอัดคลิปสั้นๆแนะนำตนเอง ส่งมาให้คุณครูในไลน์ด้วยนะคะ แล้วคุณครูจะรอชมคลิปน่ารักน่ารักจากเด็กๆกันนะคะ
ค่ะ เด็กๆเตรียมความพร้อมก่อนจะมาโรงเรียนกันหรือยังคะ เด็กๆดื่มนมด้วยแก้ว ดูดด้วยหลอด ไหนใครทำได้บ้างแล้วชูมือกันขึ้นหน่อยค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ค่ะ คุณครูก็ขอความร่วมมือนะคะ กับคุณพ่อคุณแม่ ในการฝึกน้อง ทำกิจวัตรประจำวันได้ด้วยตัวเอง เช่น การเข้าห้องน้ำ การสวมรองเท้า
ใช่แล้ว
การถอดรองเท้า และการรับประทานอาหารค่ะ อีกอย่างนะคะ ที่ไม่ลืมก็คือ การเข้านอนให้เป็นเวลาใช่ไหมคะ เพราะการเข้านอนให้เป็นเวลาเด็กๆจะทำให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ
ใช่แล้วค่ะ คุณครูฝากให้เด็กๆติดตามคลิปต่างๆในช่อง MV Kids ของทางโรงเรียนเราด้วยนะคะ สำหรับน้องๆอนุบาลจะมีความรู้และความสนุกให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ เช่น คณิตคิดสนุก ภาษาสนุก นิทานจาก MV Kids Story กิจกรรมศิลปะจาก Little Art อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
And don't forget,
ก่อนจากกันวันนี้คุณครูฝากให้เด็กๆสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านและพกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไปด้วยนะคะ
Stay safe and healthy.
และควรหมั่นล้างมือบ่อยๆโดยเฉพาะก่อนรับประทานอาหารและหลังออกจากห้องน้ำเด็กๆต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตนเอง
ใช่ค่ะ
ให้แข็งแรงเลยนะคะแล้วเรากลับมาพบกันในวันเปิดเทอมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye!